สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ประสบปัญหา หญ้าไมยราบนะคะ เกิดขึ้นแซมตามสนามบ้าน สนามหญ้านะคะ หรือแปลงหญ้าให้วัวนะคะ นี่ค่ะ ในพื้นที่ที่จะปลูกหญ้าก็มี หญ้าไมยราบขึ้นเยอะนะคะ จะกำจัดให้มันหมดนะคะ โดยไม่แตกใหม่ขึ้นมา อันนี้เคยตัดไปแล้วตัดแล้วมันก็แตกขึ้นมานะคะ ต้องใช้วิธีการถอน ทิ่มมือเจ็บแล้วแต่มันคือขี้เกียจใช้เวลานานนะคะ ใช้เวลานาน ถ้าต้นเล็กๆอย่างนี้มันก็ง่าย แต่ถ้าต้นใหญ่มันก็จะลำบากนะคะ วันนี้นะคะเก๋ก็ จะพาพี่น้องใช้วิธี ใหม่นะคะ ทดลองใช้วิธีใหม่ที่ง่ายนะคะ ง่าย และรวดเร็วกว่าวิธีการถอน นะคะ นั่นก็คือวิธีนี้ค่ะพี่น้องค่ะ กำจัดด้วยเกลือนะคะ เกลือแกงบ้านเรานี่นะคะนี่ เกลือที่เราใช้ทำกับข้าวใส่อาหารนี่แหละค่ะ นี่นะคะ พี่น้องลองดูนะคะ ลองทำดู ทดลองแล้วได้ผลเดี๋ยววันนี้จะทดลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งเวลาเราใส่เราจะใส่ตรงโคนนะคะ ตรงโคนนี่ที่มันเป็น เง่านี่หญ้านี่นะคะ นี่ตรงนี้นะคะนี่ เราตามหาโคนเจอแล้วใส่ตรงนี้เลย เราก็ง่ายๆค่ะพี่น้อง โคนอยู่ตรงไหนเอาเกลือไปวางตรงนั้น นี่ นะคะ แค่นี้ รับรองนะคะ หญ้าจะเริ่มเฉาเฉาเฉาตายภายใน1 อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าได้ผลจริงไหม หลังจากที่ ตัวนี้เฉาตายเก๋จะ มา บันทึกภาพให้พี่น้องได้ดูอีกครั้งหนึ่ง เพื่อติดตามผลนะคะว่าได้ผลจริงหรือเปล่าค่ะ มันเป็นปัญหามากเลยนะคะสำหรับ หญ้าไม้ ต้นไมยราบนะคะ กำจัดหญ้าขึ้นแซมกับแปลงหญ้า ตัวนี้ก็เป็นแปลงเล็กๆหน้าบ้านนะคะ ปลูก ฮามาต้าไว้นะคะ ปลูกหญ้าฮามาต้าตัดหญ้าฮามาต้าออก มันก็จะรวมๆกันกับหญ้าธรรมชาติ แต่มันมีไมยราบนี่คือแซมขึ้นมานะคะพี่น้อง อันนี้ก็อีกกอหนึ่งนะคะนี่ อันนี้อีกกอหนึ่ง เดี๋ยวเราจะก็ โรยไว้อีกนะคะโรยไว้เลย นี่ โรยไว้แบบนี้ โรยเป็นจุดเป็นจุดตามโคนของไมยราบเลยนะคะ ตามโคนเลย ถ้ามันเยอะก็เราก็โรยไปทั่วเลยนะคะ เราก็โรยไปทั่ว ถ้าแปลงไหนใหญ่ๆเราก็ต้องใช้เพิ่มต้นทุนเยอะหน่อยนะคะ เคยใช้ยาฆ่าหญ้าแล้วฉีดพ่น มันก็เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ แต่พอทดลองใช้เกลือแล้วปรากฏว่าได้ผลค่ะพี่น้อง เราก็ลงทุนครั้งเดียวนะคะ สามารถปราบไมยราบได้ ก็ถือว่า ไม่สิ้นเปลืองมากนะคะ มันลงทุนครั้งเดียว ก็ดีกว่าปัญหา ต้องมาคัดแยกหญ้าให้วัวนะคะพี่น้องนี่ค่ะ โอเคเราไปติดตามผลกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนมาดูจ้า ผลปรากฏว่านี่เลย เราเอาใส่ตรงโคนนะคะแต่ว่า เหี่ยวเฉาจากยอดลงไปเลยนะคะ นี่ เหี่ยวเฉาจากยอดลงไปเลยอันนี้แค่1วันนะคะใส่ตอนเช้า แล้วก็ พอตอนเย็นเลิกงานมาดูนี่ค่ะ เหี่ยวไปเลย นี่อีกต้นหนึ่ง นะคะ ดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้ก็เหี่ยวเฉา ตัวนี้ การ เวลาใส่ก็คือใส่ตอนเช้านะคะ เพื่อที่จะว่าให้แสงแดดช่วยนะคะ สายๆมาแดดจัด ต้นหญ้าโดนความเค็มแล้วก็โดนแดด มันจะเพิ่มพลังให้นะคะจะช่วยทำให้ เกิดผลประสิทธิภาพนะคะเห็นผลได้เร็วขึ้น ดูนะคะกอหญ้ากอนี้ เฉาไปทั้งกอเรียบร้อย นี่ เห็นไหมคะ แต่แค่นี้เรายังไม่พอนะคะเราจะติดตามต่ออีก1 อาทิตย์นะคะ ว่า บางทีอาจจะตายแค่ใบแต่ลำต้นหรือว่าโคนอาจจะแตกยอดแตกหน่อขึ้นมานะคะเราจะมาติดตามมันอีกว่า1 อาทิตย์จะเป็นยังไงนะคะ มันจะตายเรียบเลยไหมหรือว่ามันจะแตกหน่อขึ้นมานะคะพี่น้องนี่นะคะ แต่สำหรับวันแรกเห็นผลแล้ว ใบร่วง แล้วก็ ยอดเหี่ยวลำต้นเหี่ยวนะคะกรอบเข้าไปเลย นี่นะคะ โอเคเรามาติดตามผลต่อค่ะว่า1 อาทิตย์มันจะแตกหน่อขึ้นมาไหมนะคะพี่น้อง โอเคค่ะไปดูผลกันเลยค่ะ ค่ะ1 อาทิตย์ผ่านไปแล้วนะคะพี่น้องค่ะ1 อาทิตย์กว่าๆค่ะ นี่นะคะต้นที่ไม่ใช่ไมยราบที่ใบใหญ่ๆนะคะ ตายแล้วค่ะพี่น้องนี่ตาย เรียบเลยนะคะทีนี้เรามาดูไมยราบกันไมยราบก็ ไม่เหลือนะคะตายเรียบ ตายเรียบยอดเหี่ยวลำต้นเหี่ยวแห้งนะคะ มาดูรากค่ะ รากก็เหี่ยวนะคะ นี่หยุดการเจริญเติบโตได้ผลนะคะวิธีการนี้ ผลการทดลองของเรานี่นะคะเกลือค่ะพี่น้อง เกลือ นี่นะคะ เกลือของเราได้ผลค่ะตายรากถึง ตายเกลี้ยงนะคะถึงรากถึงโคนนะคะ นี่ลองดูนะคะใครที่มีไมยราบเยอะๆต้องการกำจัดไมยราบนะคะก็คือเอาเกลือนะคะเอาเกลือ ตัวนี้เราก็ทดลองผ่านแล้วเราจะทดสอบ เราจะกำจัดพวกที่เหลือนะคะพวกที่เหลือใครมีปัญหาแบบนี้นะคะตามสนามหน้าบ้านนะคะ มีไมยราบขึ้นเยอะใช้เครื่องตัดหญ้าตัดมันก็แตกขึ้นใหม่นะคะมันก็แตกขึ้นใหม่ถ้าจะถอนนี้ก็ถอนยากลำบากนะคะก็ ขี้เกียจมาถอนแล้วก็น้ำนะคะที่มือ นี่ค่ะ ใช้วิธีนี้ง่ายกว่านะคะใช้เกลือนะคะ ใช้เกลือแกงเกลือทำอาหารทำกับข้าวเรา โรยตรงจุดโคนนะคะ ใส่ตรงโคนต้น ใส่ตรงโคนต้น แล้วปล่อยทิ้งไว้1อาทิตย์นะคะพอ1อาทิตย์ เซลล์ของหญ้าเริ่มตายเราเอาเครื่องตัดหญ้าตัดเลยค่ะพี่น้องเราก็ใช้เครื่องตัดหญ้าตัด จะง่ายกว่านะคะใช้เครื่องตัดหญ้าตัดซากที่มัน เหี่ยวเฉาตายนะคะ แล้วมันก็จะไม่แตกหน่อขึ้นมานี่ค่ะนี่คือผลการทดลองของเรานะคะนี่คือผลการทดลองของเราเราทดลองอยู่ประมาณ 2-3 กอนี่ค่ะ นี่ได้ผลนะคะพี่น้องนี่นะคะ ก็เอามาฝากนะคะเล็กๆน้อยๆในการกำจัดหญ้าไมยราบ ใช้เกลือแกงนะคะเกลือแกงเกลือทำกับข้าว ได้ผลนะคะได้ผล โดยเฉพาะหญ้าที่ไม่ใช่ไมยราบนี้ ตายแบบเห็นชัดเจนเลยนะคะเน่าเน่าไปทั้งกอเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ นะคะ เห็นคนถามมาเยอะว่ามันเกิดแซมกับหญ้ากับพื้นที่ตรงนี้จะปลูกหญ้าให้วัวจะ ทำนั้นทำนี่แต่มันกำจัดยากมัน ตัดแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะนี่เก๋ได้ทดลองหาวิธีให้พี่น้องแล้วนะคะได้ผลนะคะเกลือ ถ้าจะให้ดีนะคะพี่น้องเอาเกลือ โรยตรงจุดที่โคนแล้ว ใช้ ผ้าคลุมไม่ให้ สังเคราะห์แสงยิ่งจะดีนะคะยิ่งจะตายเร็วนะคะอันนี้คือเกสเอาเกลือโรยเฉยๆก็ตายนะคะไม่ได้เอาอะไรปกคลุมถ้าเรามีอะไรปกคลุมบ้าง มันจะทำให้หญ้านี้ไม่สังเคราะห์แสงมันจะ ได้ผลดีขึ้นนะคะได้ผลดีเยี่ยมขึ้นกว่าเดิม นะคะพี่น้องคะวันนี้ก็ฝากไว้นะคะวิธีกำจัดหญ้าไมยราบเล็กๆน้อยๆค่ะเอามาฝากทดลองผ่านแล้วนะคะได้ผลเดี๋ยวเราจะมากำจัดกันนะคะในพื้นที่ตรงนี้ มันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะถอนก็เจ็บมือใช้เครื่องตัดหญ้าตัด ก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะเก๋ก็จะทยอยเอาเกลือนะคะลงทุนนิดหน่อยแต่ปัญหาเราจะหมดไปนี่ค่ะ จะใช้เกลือมาโรยที่โคนนะคะแล้วก็จะทดลองนะคะจะทดลองกับ หญ้าคานะคะพี่น้องนี่หญ้าคาค่ะปัญหาใหญ่เลยคือปลูกหญ้านะคะนี่ปลูก ถั่วให้วัวนะคะ ปลูกถั่วฮามาต้า ปลูกถั่วฮามาต้าให้วัว แต่ว่าหญ้าคานี่คือแทรกขึ้นมานะคะ ทีนี้เก๋จะทดลองว่า เอาเกลือกำจัดหญ้าคา มันจะได้ผลหรือเปล่านะคะ พี่น้องขาก็ฝากติดตามไว้ค่ะ เราจะมากำจัดหญ้าคากัน เอาเกลือโรยแล้วมันจะเน่าไปถึงรากถึงโคนหญ้าคาไหม แล้วเราก็จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ปลูกหญ้าใหม่นะคะ เพราะว่า เรากำจัดหญ้าคาหญ้าที่เราปลูกอยู่ มันก็ต้องตายด้วยแน่นอนนะคะ แต่เราก็ไม่เสียดายค่ะ เราจะกำจัดหญ้าคาก่อนแล้วเราค่อยมาเริ่มต้นใหม่นะคะ นี่ค่ะ ก็ฝากติดตามไว้แล้วกันค่ะพี่น้องว่าเกลือจะช่วยกำจัดหญ้าคาได้หรือไม่นะคะ เป็นปัญหาใหญ่ในการปลูกหญ้าให้วัวค่ะสำหรับเก๋นะคะ นี่ปลูก ฮามาต้าเกิดแซมขึ้นมาเยอะเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ฝากไว้เล็กๆน้อยๆวันนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามไว้นะคะ เราจะมากำจัดหญ้าคากันในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ